สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ก็มีบอนสีมาแบ่งปันอีกแล้ว เมื่อวานก็เช็คเรตติ้งมาละ <laughs> ว่าชอบบอนแบบไหน ก็ 80% นะครับเนาะชอบต้นเล็กๆ นี่ชอบต้นเล็ก ๆ เอาต้นเล็ก ๆ ไปเลี้ยง เพราะว่า รู้สึกว่าเวลาเลี้ยงแล้ว เขา วิวัฒนาการเขานะครับเนาะได้ดูวิวัฒนาการเขาเขาโต เขา งิใบใหม่อะไรแบบเนี้ยมันมีความสุขไง เวลาเราเลี้ยงเขาแล้วเขาโตอ่ะเรารู้สึกว่าเราภูมิใจนะ <laughs> เฮ้ยเราก็เลี้ยงบอนสีโตเหมือนกันนี่ วันนี้ก็เลยถือโอกาสเอาต้นเล็กมาแบ่งซะเลย <laughs> พลิกวิกฤตเป็นโอกาส ก็ผมก็เอาต้นเล็กมาแบ่งนะครับเนาะประมาณ2ใบ3ใบนะครับ ราคาก็ จับต้องได้ทั้งนั้นนะครับ มีชายชนด้วยนะชายชนตอนนี้เป็น รู้สึกว่าเขาจะเริ่มตามหากันนะครับมี2อย่างที่เขาตามหากันตอนนี้มีตุ๊กแกกับชายชน เขาเริ่มตามหากันเยอะมากนะครับไปดูกลุ่มไหนก็มี หาชายชนป้ายแดงๆหาชายชนป้ายแดงเดี๋ยววันนี้ เบิดชัยมาแบ่งปันให้นะครับแล้วก็ตุ๊กแกนะครับไม่รู้เป็นอะไรตุ๊กแกมีกระแสแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครไม่รู้เอาไปโพสต์ไว้ <laughs> ตามหาตุ๊กแกกันเยอะเกือบทิ้งไปแล้วนะ <laughs> วันนี้ก็เลยงัดมาแบ่ง2ต้นแล้วก็มีบอนด่างสวยๆอีกหลายต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเรามาเริ่มกันกระบะนี้นะครับกระบะแรกเลยนะครับ กระบะแรกเดี๋ยวขอต้นแรกก่อนต้นแรกเป็น สาวนครชัยศรีแผลงนะครับทุกท่าน นี่สวยงาม นี่ครับสาวนครชัยศรีมี4ใบละ กระถาง4นิ้วนะครับกระถาง4นิ้วเนาะ นี่สวยครับด่างสวยสาวนครชัยศรีแผลงนะครับอันนี้แผลงนะหน้าแบบนี้คือแผลงนะครับ สาวนครชัยศรีกระถางนี้เอาไปที่100บาทนะครับ นี่กระถาง4นิ้วสวยๆเลยลืมบอกค่าส่งอีกละ ค่าส่งเหมือนเดิมนะครับ เหมา50 บาทแบบโอนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็ เก็บเงินปลายทางนะครับ80 บาทเหมาส่ง Flat Express นี่ค่าส่งแจ้งให้เรียบร้อย ตามกติกาไม่มีขึ้นไม่มีลงไม่มีบวกเพิ่มนะครับเนาะ มานะครับอันนี้สาวนครชัยศรีนะครับ100 บาทนะครับ100 บาท ต่อไปเป็นเทพสายรุ้งเทพสายรุ้งด่างครับ ด่างสวยเลย ใบนี้ด่างฮาร์ปซะด้วยสิ นี่ ด่างฮาร์ปเลยนะครับเทพสายรุ้ง นี่เทพสายรุ้งด่างฮาร์ปเลยใบนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็ด่างนะครับเนี่ยเทพสายรุ้งนะครับ ก็ต้นก็เล็กอยู่นะครับเนาะแต่ก็ไซส์พอดีแหละเอาไปเลี้ยงดูวิวัฒนาการเขาได้นะครับนี่ เทพสายรุ้งก็100บาทครับ100บาทเทพสายรุ้งนะครับมี2กระถางวันนี้นี่กระถางที่1 100บาทนะครับนี่ ด่างสวยเลยนะครับเทพสายรุ้งโอ้ดูกาบเขาด่างสวยเนาะ ใบนี้ด่างฮาร์ปเลยทีเดียว ต้นก็ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับใครที่ชอบบอนเล็กๆนะครับบอนเล็กๆเอาไปเลี้ยงนะครับเนาะ ก็แนะนำนะครับถ้าได้บอนจากเบิดชัยไปแล้วนะครับก็แกะแล้วก็เอาวางไว้ก่อนนะครับใครที่มีตู้อบ หรือว่าไม่มีตู้นะครับก็เอาถุงเอาอะไรนะครับใส่ ถาดรองน้ำแล้วก็เอาถุงพลาสติกหุ้มไว้ก่อนนะครับสัก 3-4 วันนะครับพอน้องแข็งแรงดีแล้วก็ค่อยแงะถุงนะครับแล้วก็เอาน้องออกมานะครับเนาะเอาน้องออกมาใครที่เลี้ยงนอกตู้นี่ต้องทำใจหน่อยนะครับน้องจะปรับสภาพ อยู่นอกตู้สักพักนะครับเขาถึงจะแข็งแรงนะครับเนาะเขาอาจจะทิ้งใบไปเยอะนะครับแล้วก็จะปรับสภาพแล้วก็งอกมาใหม่นะครับใครเลี้ยงนอกตู้นี่ ก็ มันก็เลี้ยงได้บอนสีเลี้ยงนอกตู้ได้ทุกสายพันธุ์นะครับแต่เราต้องทำใจหน่อยเขาจะโตช้าแล้วก็เขาจะ ปรับสภาพของเขานะครับใช้เวลานานหน่อยนะครับ เทพสายรุ้งนะครับ100บาทต่อไปเทพสายรุ้งกระถางที่2ครับอันนี้ก็ด่างสวย เนี่ย นี่ครับกระถางที่2ด่างสวยบอกไว้ก่อนว่าต้นเล็กอยู่นะครับเนาะแต่ก็รอดนะครับต้นเล็กแต่ก็รอดนะ รอดแล้วนะครับเนาะเอาไปเลี้ยงดูปูเสือดีๆนะครับเนาะพวกนี้ เราต้องดูแลเขานะครับใส่ใจเขาหน่อย <laughs> นี่ครับเทพสายรุ้ง100บาทครับกระถางที่2กระถางนี้ก็ด่างสวยนะ ผมเห็นเขาขายกันไลฟ์สดขายกันต้นเล็กกว่านี้อีกนะครับแล้วก็ขายแพงด้วยแล้วก็ได้ขายด้วย <laughs> ผมซื้อมาก็ยังเล็กกว่านี้อีกนะครับบางครั้งอ่ะ ท่านไหนที่ชอบบอนต้นเล็กก็เอาไปนะครับส่วนท่านไหนที่ ยังไม่ชอบต้นเล็กก็ผ่านก่อนได้นะครับเนาะ <laughs> ไม่ใช่ว่ารับไปแล้วก็มาบ่นผมทีหลังนะครับ <laughs> ต้นเล็กไปแน่เบิด <laughs> ผมบอกก่อนนะครับว่าต้นเล็กนะครับต้นเล็กแล้วก็ราคามันดีนะครับเอาไปเลี้ยงดูปูเสือเอานะครับเนาะเราต้องเลี้ยงเขานะครับผมก็ซื้อต้นเล็กๆแบบนี้แหละเทพสายรุ้งนี่ผมซื้อเล็กกว่านี้อีกมีใบเดียวด้วยนะครับ ใบเดียวด้วยซื้อมาตอนนั้น 600-700 อ่ะใบเดียวเล็กๆเลยผมก็มาเลี้ยงจนโตแล้วก็ได้ผ่านะครับพอผ่ามาก็เนี่ยครับขายต้นละ100 เทพสายลุงครับผมต้นละ100ครับวันนี้อาจจะบ่นนิดนึงนะ บอกก่อนนะครับไม่ได้บ่นเนาะเทพสายลุงมี2กระถางครับ นี่ครับกระถางละ100ต่อไปเป็นบอนสี9ทับครับ9ทับมี5กระถางเนาะ9ทับด่างสวยๆเลยครับโอ้นี่ งิมาแล้วนะครับหลอดใหม่9ทับด่างสวยเลยนะครับบอนสี9ทับ ใครยังไม่เห็นต้นแม่เดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูแล้วกันนะครับ9ทับเนาะ ขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูนะครับนี่9ทับกระถางที่1ครับ9ทับ9 <laughs> ติดควบกล้ำมาซะงั้น9ทับขอกระถางละ120บาทนะครับ9ทับ120ด่างสวยครับผม นี่ครับเอาไปเลี้ยงได้แล้วนะครับเนี่ย เลี้ยงเขาโตๆนะครับเอาไปถึงนี่ยังไม่ต้องเปลี่ยนดินยังไม่ต้องทำอะไรนะครับเอาวางไว้ก่อนสัก 4-5 วันแล้วค่อยเปลี่ยนดินนะครับเนาะ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขา9ทับนะครับขอกระถางละ120นะครับมี5กระถางกระถางที่1ครับ9ทับ กระถางที่1เนาะ120ต่อไป9ทับกระถางที่2ครับ วันนี้คัดมาด่างสวยๆทั้งนั้นนี่ ด่างสวยเลย9ทับครับผม กระถางที่2ครับ120บาทครับ เม็ดมาแล้วนะนี่เม็ดสีมาแล้ว ต่อไป9ทับ กระถาง ที่3ครับผมนี่ อันนี้ก็ด่างสวยนี่ครับผมหลอดใหม่มาแล้วนี่ เห็นไหมหลอดใหม่มาละ ตอนนี้ทางเหนือก็ลมหนาวมาแล้วนะครับทุกท่าน โอ้ยลมหนาวมาแล้วบอนก็จะเริ่มยุบแล้ว <laughs> หน้าหนาวนี่ผ่าหัวไม่ได้นะครับผ่าแล้วไม่ค่อยงอกปีที่แล้วลองละ ผ่าแล้วไม่งอกเลยนะครับ9ทับครับผมกระถางที่3ครับ ต่อไป9ทับกระถางที่4ครับผม กระถางละ120บาทนะครับนี่ ด่างสวยๆทุกใบเลยไม้หัวพอตนะครับอันนี้ไม้หัวพอต ด่างสวยเหมือนแม่ทุกต้นนะครับนี่กระถางที่4ครับ120ต่อไป9ทับกระถางที่5กระถางสุดท้ายครับผม นี่ สวยงามครับ กระถางนี้ด่างสวยมากกระถางนี้ต้องดูแลดีหน่อยนะเพราะว่าด่างจัดนะครับด่างเยอะมีขอบแดงด้วยนะ9ทับอันนี้มีขอบแดงด้วยกระถางละ120บาทนะครับ บอนสีต้นเล็กใครชอบก็มาจัดไป เอาไปเลี้ยงนะครับเนาะดูการเจริญเติบโตของเขานะครับ นี่9ทับมี5กระถางนะครับต่อไปมากระบะนี้บ้างครับ กระบะนี้ มีชายชนกับ ชายชนกับตุ๊กแกแล้วก็วังสำราญนะครับเนาะ นี่ครับชายชน นี่ป้ายแดงๆเลยชายชน ชายชน กระถางละ60 บาทนะครับนี่ ป้ายแดงนะครับ มีคนถามว่าเลี้ยงชายชนยังไงให้เป็นให้มันป้ายแดงๆอ่ะทำไมพี่เลี้ยงป้ายไม่แดงคือมันอยู่ที่สายพันธุ์นะครับเนี่ยถ้าเราเอาไปแบบเนี้ยป้ายแดงผ่าออกมาก็แดงนะครับอาจจะมีไม่ป้ายบ้างนะครับแต่ถ้าซื้อแบบเขียวๆมาแล้วมาลุ้นเอา อันนั้นยากนะครับเนาะ <laughs> ยากนะครับบางต้นก็ป้ายให้นะครับบางต้นก็ไม่ป้ายเนาะ ชายชนกระถางละ60 บาทครับนี่ ชายชนอันนี้สวยนะครับป้ายแดงๆเลย60 บาท ชายชนกระถางที่2ครับนี่60 บาทนะครับชายชน ใครยังไม่มีชายชนอ่ะ60 บาทเนาะกระถางละ60 บาทแยกนะครับ แต่ถ้ารับคู่นะครับ รับคู่เอาไป100 บาทนะครับชายชน รับคู่เอาไป100 บาทเนาะ ชายชนรับคู่100 บาทถ้าแยกกระถางละ60นะครับ นี่ชายชน ต่อไปเป็น ตุ๊กแกนะครับนี่ เขาถามหากันมาเยอะมากนะครับตุ๊กแกราคาขึ้นเสยเลยนะครับ แต่ผมก็ขายไม่แพงหรอกเนาะตุ๊กแก กระถางที่1นะครับ เอาไปกระถางละ70 บาทนะครับนี่ตุ๊กแกกระถางที่1 70นะครับ นี่ครับเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเขาตามหากันเพียบเลยนะครับในกลุ่ม ตอนนี้ตุ๊กแกก็ไม่น่าจะขาดตลาดนี่ใครยังไม่มีเอาไปนะครับเนาะ70 บาทครับกระถางที่1เม็ดมาแล้วนะนี่ ใบแรกเขาจะเป็นสีเหลืองนะเดี๋ยวเลี้ยงไปแก่มาเขาจะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับตุ๊กแก70 บาทกระถางที่1ต่อไปตุ๊กแก70 บาทนะครับกระถางที่2นี่ครับ เม็ดสีมาแล้วนะครับกัดสีมาแล้วสวยๆเลยนะครับตุ๊กแก นี่ ต้นก็พอประมาณนะ อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะครับ มีหลายใบแล้วล่ะ70 บาทครับตุ๊กแกเนาะเรียบร้อยนะครับมี2กระถาง ต่อไปครับผม ซับพูนผล ซับพูนผลกระถางนี้ด่างสวยมาก นี่ ด่างสวยจริงๆซับพูนผล กระถางนี้เอาไปที่130 บาทครับซับพูนผลต้นนี้แววดี ด่างดีนะครับดูครับ ต้นนี้เอาไปเลยครับผมแนะนำเลยซับพูนผลต้นเนี้ย130แววดีด่างดีนะครับเนาะดูใบแรกนี่ด่างสวยมาก นี่ครับใบที่2ก็ด่างสวยครับซับพูนผลครับ130 บาทนะครับอันนี้ด่างสวยแววดีเนาะ ต่อไปครับผม วังสำราญ วังสำราญด่างนะครับ ด่างสวยๆเลย นี่ใครไม่ทันวังสำราญรอบที่แล้วเอารอบนี้ไปครับกระถางละ100 บาทครับวังสำราญ นี่กระถางที่1นะครับนี่ด่างสวยมาก นี่ครับวังสำราญ100 บาทกระถางที่1นะครับ นี่ใบใหม่ออกมาแล้วนี่ไง ต้นโตอยู่นะครับเนี่ยต้นใหญ่อยู่เนาะ เอามาเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอานะครับทุกท่าน มีใครชอบต้นเล็กๆนะครับผมก็จัดให้เลยนะครับวังสำราญเนาะ100 บาทครับผม นี่ ต่อไปวังสำราญกระถางที่2ครับ อันนี้ก็ด่างสวยนี่ด่างฮาร์ปเลยนะครับใบนี้ยังกลางไม่สุดนะเนี่ย ยังห่ออยู่ยังกลางไม่สุดแต่เอาไปเลยนะครับนี่100 บาทครับวังสำราญเนาะ สวยๆเลยนะครับ ต่อไปครับผม เพชรเจ็ดสีครับเพชรเจ็ดสีมีกระถางเดียวนะครับ เพชรเจ็ดสีเอาไป80 บาทนะครับมีกระถางเดียวด่างสวยด้วย นี่ใครไม่ทันเพชรเจ็ดสีครั้งที่แล้วนะครับนี่เอาอันนี้ไป นี่ครับเพชรเจ็ดสีกระถางนี้สวยครับผม เอาไปครับผม เท่าไหร่นะเมื่อกี้พูดอะ80 บาทเนาะ <laughs> บางครั้งลืมนะครับเนาะสมองเป็นอะไรไม่รู้พูดแล้วก็ลืมเพชรเจ็ดสี80 บาทนะครับกระถางนี้80 บาท นี่ครับด่างสวยเลยเพชรเจ็ดสี นี่ครับไซส์กระถาง4 นิ้วนะครับแบบนี้เลย2ใบสวยๆครับผม ต่อไปเมืองเกาะเกร็ดครับ เมืองเกาะเกร็ดเนาะ นี่ครับ เมืองเกาะเกร็ดน่าจะเจน2แล้วล่ะอันเนี้ยมีสีแดงเข้านะครับ อันนี้เอาไป80 บาทครับผมเมืองเกาะเกร็ดนะครับ80 บาท นี่กระถางนี้80 บาทครับเมืองเกาะเกร็ดนะครับ หน้าแดงๆสีแดงเข้านะครับหน้าแดงเนาะ นี่80 บาทครับเมืองเกาะเกร็ดกระถางที่1เมืองเกาะเกร็ดกระถางที่2ครับ นี่ครับอันนี้ก็สีแดงเข้าละนี่มีขอบแดงเนาะเจน2นี่ครับจะมีขอบแดงแต่ใบใหม่ออกมามีตำหนินะครับแต่ต้นนี้สวย ต้นนี้ก็80 บาทนะครับเมืองเกาะเกร็ด80 บาท นี่ครับ80 บาทเนาะ ใบนี้มีตำหนินิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับเขางอกออกมานะครับ นี่เมืองเกาะเกร็ดครับ80 บาทนะครับ นี่ครับเอาคนที่รับได้นะครับเนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวรอใบต่อไปเดี๋ยวเขาก็ งอกใหม่ขึ้นมานะครับ นี่80 บาทเมืองเกาะเกร็ด ต่อไปเป็นหลวงตาเมือง หลวงตาเมืองด่างสวยเลยนะครับแต่มันแปลกอะทุกท่านหลวงตาเมืองอันนี้คือแบบ นี่ คือใบมันจะชิดกับไอ้สะดือเลยนะครับเนาะ มันแปลกนะครับมันแผงแปลกหรือเปล่าไม่รู้อะ หลวงตาเมืองกระถางละ150 บาทนะครับ หลวงตาเมืองนะครับ นี่ด่างสวย กระถางที่1 150ครับ หลวงตาเมือง 150 บาทนะครับ นี่ ใครยังไม่มีหลวงตาเมือง เอาไปนะครับ อันนี้ด่างสวยเลยไม้หัวพอด นี่ดูความด่างแปลกๆของเขา นี่ครับ 150 บาทครับ กระถางที่1หลวงตาเมืองกระถางที่2นี่ ใบมันแปลกเห็นไหม ใบมันจะชิดกับสะดือเลยนะครับเนาะ <laughs> หลวงตาเมืองจริงๆไม่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ใบยาวๆ แผลงๆนะครับ ดูด่างสวยมาก150ครับ หลวงตาเมืองมี3กระถางนะ ลองเอามาแบ่งสัก3กระถางดูนะครับ หลวงตาเมืองแปลกๆเลยนี่ กระถางละ150 บาทนี่ครับ อันนี้ด่างสวย ต้นก็ไม่ได้ว่าเล็กนะครับเนาะก็พอดีแหละนะครับ นี่150ครับ หลวงตาเมือง นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบอนสีเบิดชัยวันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ สนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเบิดชัยจัดให้นะครับ รอบนี้เอาให้ทันนะครับ ใครไหนไม่ทัน ใครคนไหนที่ไม่ทัน <laughs> ไม่ค่อยทันนะครับ ก็รอบนี้ก็ขอให้ทันทุกท่านนะครับ ขออภัยสำหรับท่านที่ทักมาแล้วหมดนะครับเนาะสำรองบอนสีไว้ในใจด้วยนะครับ บางต้นอาจจะโทรมาแบบทักมาพร้อมกัน แล้วมันอาจจะอีกท่านหนึ่งรับนะครับ อีกท่านหนึ่งก็มันอาจจะชนกันเนาะอาจจะไปแล้วอะไรแบบเนี้ยครับเนาะต้องสำรองไว้ในใจให้พ่อค้าด้วยนะครับเหลือต้นไหนก็รับไปได้เลยสวยๆทุกต้นครับ ไม่มีผิดหวังวันนี้ เอาละครับเบิดชัยบอนสีลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ